บาท
ไม่ใช่ระบาดโห
กันแล้วนะจ๊ะ
อะไร
ยินกันแล้วอย่าโอเอลังเล
คิดว่าไพ่ใช่ดอก
ออกมาหลักกวักมือเรียกกันได้เลยนะจ๊ะเข้ามาเลือกมาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะ
อืม
กิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ฮะ เลี้ยงเลยเฮ้ย บ่ บ่บ่ยากดอกไปไหมเลี้ยงไหม ไปไหม
วันนี้เรามีหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะ หัวใหญ่ๆโตๆกิโลละห้าสิบบาทนะจ๊ะ
แม่เฮ้ย
เป็นหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะคุณพี่แดงแดงกลมๆเลยนะจ๊ะ เก็บไว้ได้ทนนานนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ขายกันถูกๆนะจ๊ะกิโลละห้าสิบบาทนะจ๊ะหอมแดงกิโลละห้าสิบบาทมาบริการกันแล้วนะจ๊ะ
ให้บาดเดียวโรตี อืม
ได้ยินกันแล้วอย่าโอเอลังเลใจนะจ๊ะคุณพี่ออกมาหลักกวักมือเรียกกันได้เลยนะจ๊ะเข้ามาเลือกมาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะ กิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้
วันนี้เรามีหอมแดงสีสะ
กลัวนี้เอาเห็นมื้อน่ะมื้อน่ะ
หอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะ
ซ้ำซ้ำนี่ก็ยังว่าใหญ่แล้ว
หัว ใหญ่ๆโตๆกิโลละ
กลัวนี้เอาเห็นมื้อน่ะ
บาทนะจ๊ะเป็นหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะคุณพี่แดงแดงกลมๆเลยนะจ๊ะ
เงียงยะส่องไฟไปหัว
เตรียมเตรียมเตรียมตัว
โอ้
เก็บไว้ได้ทนนานนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้
สิลง
บ่ได้ธรรมดาเด้เนี่ยรุ่นเนี่ย
ขายกันถูกๆนะจ๊ะกิโลละห้าสิบบาทนะจ๊ะหอมแดงกิโลละห้าสิบบาทมาบริการกันแล้วนะจ๊ะ
รุ่นงากำลังจะออกนะ ใหญ่กว่า
ได้ยินกันแล้วอย่าโอเอลังเลใจนะจ๊ะคุณพี่ออกมาแล้วกวักมือเรียกกันได้เลยนะจ๊ะเข้า
รุ่นแม่กับลูกเนาะ ใหญ่กว่านี้นะ
เบิ่งเล็บเล็บ
มาเลือกมาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะหอมแดงศรีสะเกษนะจ๊ะ กิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
เบิ่งเล็บเพิ่นพอคงว่า
กินไอติมอยู่
อี